E ของไทย 2.04 คูณ 10 กำลัง 6 กิโลกรัมต่อตารางเซนครับ
พี่ไม่เข้าใจตรงไหน ทั้งหมด จะไม่ถามอาจารย์ฟอน
โอเค อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างนี้ ชื่อ มันจั่วหัวมาว่าจงออกแบบนะครับ จงออกแบบ จงออกแบบก็คือเราจะต้องมาหาขนาดของหน้าตัดนะครับ ถ้าเป็นการหา PN ก็คืออาจารย์กำหนดหน้าตัดมาแล้ว แล้วให้พวกเราคำนวณไล่ไล่ไล่มาใช่ไหมจนมาคูณค่าฟรีตอนสุดท้ายมาเทียบกับ PU นะครับ อันนี้จะเป็นการออกแบบก็คือเลือกไซส์ของหน้าตัดได้ อ่ะโจทย์บอกว่า จงออกแบบเสารับแรงอัดเพียงอย่างเดียว โดยใช้หน้าตัดท่อกลม หน้าตัดท่อกลมนะครับ หน้าตัดแปลกๆมา แต่ก็ไม่แปลกขนาดนั้นไหมเสาท่อกลมใครก็ใช้นะครับ พวก truss อะไรอย่างเงี้ยเขาจะใช้เป็นพวกหน้าตัดไปกลมนะครับ มาเชื่อมเป็น truss คล้ายๆเดิมนะครับ ข้อนี้แต่เปลี่ยนแค่เป็นหน้าตัดท่อกลมเฉยๆแล้วให้เลือกไซส์นะครับ กำหนดให้น้ำหนักบรรทุกคงที่ 16 ตัน น้ำหนักจร 45 ตัน เอ๊ะ ข้อนี้หน่วยเป็นหน่วยไทยแล้วนี่ โอเคไหมครับ เสามีความยาว 9 เมตร สมมุติ 9 เมตร ที่กึ่งกลางความยาวเสามีการค้ำยันนะครับ ทางด้านแกน y ของหน้าตัด ค้ำยันไม่ให้มันเกิดการโก่งดอกทางแกน y ของหน้าตัดนะ คืออย่างนี้ คำว่าเสาที่มีการค้ำยันด้านข้างทางแกน y ของหน้าตัดแบบนี้ มันจะเขียนเต็มๆว่า ก็คือเสา มีการ ค้ำไม่ให้ เกิด การดุ้ง รอบแกน y ของหน้าตัด นะครับ กำหนดให้ใช้เหล็กชั้นคุณภาพ SM 400เห็นไหม ใช้ฟอร์มเดิมเลยพอเปลี่ยนระบบมาใช้หน่วยไทยเนี่ยมันก็ยังเป็นฟอร์มเดิมเลยถูกไหมครับกำหนดให้ใช้ชั้นคุณภาพของเหล็ก SM 400 FY ประมาณ 2,500 ใช่ไหมอันนี้ถ้าพอจำได้นะครับ แล้วก็กำหนดค่า E นะครับโมดูลัสยืดหยุ่น หรือค่า E ของเหล็กเท่ากับ 2.04 คูณ 10 กำลัง 6 กิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับ แล้วก็ให้ปลายทั้งสองของเสายึดรั้งแบบ pin แบบธรรมดาเลยนะครับ ง่ายๆ วิธีการทำคล้ายๆเดิม เอา Fy ออกมาก่อน Fy ของ SM 400 มันประมาณ 2,500 โอเคแหละ อาจารย์ก็คิดว่าทุกๆคนในห้องนี้ก็คงจะพอจำได้แล้วนะครับ แล้วก็มารวมน้ำหนักบรรทุก อันนี้ตามกฎกระทรวงแล้ว เพราะว่ามันเป็น 1.4 บวก 1.7 แล้ว load factor ตามของไทยแล้วนะ อันนี้ ปรากฏว่าแทนค่าแล้วรวมน้ำหนักบรรทุกซะ TD 16 ตัน TL 45 ตันเนี่ย แทนค่าลงมาซะ มันจะได้ประมาณเกือบเกือบ100 ตันเลย 98.9 ตันนะครับ 99 ตันครับ เสายาว 9 เมตรนะฮะ เดี๋ยวเลข 9 สาธุ 99 เนาะ หยอกหยอกนะ โอเค สำหรับข้อนี้ถ้าเป็นโจทย์ออกแบบ flow การ workflow ของมันก็จะคล้ายๆเดิมนะ แต่ว่ามันต้องขึ้นต้นมาด้วยตัวนี้ก่อน ตรวจสอบพฤติกรรมของการโก่งของเสาต้นเดียวตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะอันนี้เป็น member analysis นะครับ member analysis ก่อน เพราะว่าเรายังไม่มี section มาให้ analysis ถูกไหมทำ member analysis ก่อนนะครับ คุณก็ทำแบบเดิมเลย โจทย์บอกว่าเสาปลายเป็น pin K เท่ากับ 1 นะครับ ทั้งทาง x ทาง y เลยนะครับ อาจารย์ก็คงไม่ออกข้อสอบที่มันโรคจิตให้ kx กับ ky ไม่เท่ากันหรอกนะครับ แต่มันเป็นไปได้นะ ในทางความเป็นจริงนะครับ k ทาง x กับ k ทาง y อาจจะไม่เท่ากันก็ได้เนาะแต่ตอนนี้ให้เท่ากันไปก่อน เป็น pin แบบสมบูรณ์เลยเนาะ kx ky เท่ากับ 1.0 คุณหาอะไรเอ่ย ไม่ใช่ความชะลูดนะตรงนี้ หาตัว LC ออกมาก่อนครับ LC เท่ากับ K คูณ L นะ LC เท่ากับ K คูณ L แต่ทีนี้จากโจทย์นะ โจทย์อาจารย์บอกว่ายังไงครับ มันมีการค้ำยันที่กลางเสาถูกไหม พอมีการค้ำยันที่กลางเสา ค่า L ทางกายภาพมันจะเปลี่ยน แล้วทีนี้ค้ำยันตรงเนี้ยมันจะไปอยู่บนแกนไหน ก็อยู่ที่โจทย์กำหนด ถูกไหมครับ แต่ว่าอันเนี้ยสังเกตดูนะครับ คุณหา KX คูณ LX ก็คือ 1 คูณ LX ตรงนี้ 900 เซนก็คือเสายาว 9 เมตร เนาะแต่พอมาดูอีกแกนหนึ่งอาจารย์บอกว่า เสามีการค้ำยันไม่ให้มันเกิดการดุ้งรอบแกน y ของหน้าตัดแสดงว่า ly มันจะลดลง แล้วค้ำยันมันอยู่กลางเสา แสดงว่า ly มันจะลดลงเหลือ 450 เซน นะครับ เนี่ย เห็นไหม พอค้ำยัน ไม่เหมือนกันปุ๊บเนี่ย ค่า L มันก็จะเปลี่ยนโอเคไหมครับแต่ข้อนี้มันค้ำแค่ทางเดียวค้ำไม่ให้เกิดการโก่งดอรอบแกน y นะครับ ระยะ ly มันเลยเปลี่ยนแค่ระยะเดียวแต่ถ้าสมมุติเป็นเสา สีน้ำเงินแบบนี้ ให้ตรงนี้เป็นกลางเสา นะครับ ตั้งแกนก่อน อันนี้แกน x y z เนี่ย คุณตั้งเสาปุ๊บ ถ้ามีคานยิงมาใส่มัน